สวัสดีครับ มาเจอกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับ วันนี้พาออกจากครัวอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้น้องเคนนี่จะพาชมบรรยากาศ ตรงทะเลสาบนะครับ ตรงข้ามกับบ้านน้องเคนนี่นะครับ เรามาชมบรรยากาศต้อนรับหน้าฤดูใบไม้ผลิกันเลยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ friends. Nice to see you back on my channel. Liebe Leute, schön, dass ihr wieder auf meinem Kanal seid. สวัสดีครับ มาพ้อกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับ มื้อนี้พาออกจากครัวเด้อครับ มาชมบรรยากาศต้อนรับฤดูใบไม้ผลินะครับกำลังอาอากาศงาม อากาศสดใสนะครับ ไปติดตามรับชมได้เลยครับเพื่อนๆครับปกติแล้วนะครับ ฤดูนี้ช่วงนี้เวลานี้นะครับ อากาศเขาค่อนข้างจะแปรปรวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีไหนๆนะครับ ในเดือนเมษายนนะครับ ปกติแล้วเขาจะมีหลายฤดูในวันเดียวนะครับ แต่วันนี้วันนี้อากาศดีมากเลยครับ เคนนี่ก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศนะครับ เป็นทะเลสาบนะครับ แสงแดดสายลมนะครับ อากาศสดชื่นมากเลยครับเพื่อนๆ Wir warten immer noch auf den richtigen Frühling. Die ersten Blüten sind da, aber es ist immer noch ziemlich kalt.
ครับเราจะสังเกตเห็นว่าต้นไม้ ใบไม้ดอกไม้นะครับ เขากำลังผลิใบออกมานั่นเองนะครับ บรรยากาศจะเริ่ม เห็นว่าเป็นสีเขียวนะครับเพื่อนๆ แต่อากาศก็ยังหนาวนะครับ บางวันตอนกลางคืนก็ยังอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง องศานะครับเพื่อนๆ Clubs, today I give you some impressions of the Lake Bremervörde, which is three hundred meters away from my homes. The air is still very fresh and clear, but the sunshine and some flowers promise the springtime. ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เคนนี่ได้ออกจากครัวนะครับ พาเพื่อนๆมาชมวิวบรรยากาศนะครับ ซึ่งอากาศเป็นลักษณะนี้หาได้ค่อนข้างยากนะครับ ทางตอนเหนือของประเทศเยอรมันนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่อากาศสดชื่น ถ้ามีโอกาสน้องเคนนี่จะพยายามเก็บภาพไว้นะครับเพื่อนๆ อากาศที่ดี บริสุทธิ์แบบนี้ ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่อยู่ด้วยกันมายาวนานนะครับ เคนนี่ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ สู้ต่อไปนะครับเพื่อนๆ Vielen Dank für das Anschauen. Ich hoffe, die Aufnahmen von See in Bremervörde haben euch gefallen. Thank you for watching. I hope you have a nice day and stay healthy. ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่เสมอนะครับ มื้อนี้เอาภาพบรรยากาศผ่อนคลายนิดนึงนะครับเพื่อนๆมาฝากขอให้เพื่อนๆมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงด้วยครับ รักและคิดถึงเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจเจอกันคลิปหน้าด้วยครับเพื่อนๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ส่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่นะครับ ขอบคุณสำหรับการที่อยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าจะเป็นทุกๆคลิปที่น้องเคนนี่ได้นำเสนอไปนะครับเพื่อนๆ เคนนี่ก็หวังว่าเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ Thank you for watching. See you next clip video. Have a nice day. Goodbye. Auf Wiedersehen. Kenny Thai Cook and Traveller นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับ